Basic การถ่ายภาพเบื้องต้นมีอะไรมั่ง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการถ่ายภาพเบื้องต้นว่ามีพื้นฐานการถ่ายภาพยังไงมั่ง โดยทั่วไปแล้วการถ่ายภาพเบื้องต้นสิ่งที่เราควรที่จะรู้ก็คือค่า speed ค่ารูรับแสงหรือค่า F และก็ค่า ISO ทั้ง 3 อย่างสามารถเอามารวมกันยังไง และสามารถใช้ประโยชน์ยังไง เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไปดูกัน ครับในกล้องก็จะมีค่านะครับ ตัวนี้จะเป็นค่าของ Speed Shutter ค่า F แล้วก็ ISO นะครับ ทั้ง 3 ตัวนี้เราจะใช้งานร่วมกันยังไงนะครับ อันดับแรกเรามาดูที่ Speed Shutter ก่อนนะครับ ซึ่งนะครับเราสามารถที่จะเลื่อน Speed Shutter ช้าหรือเร็วได้ ถ้า Speed Shutter ที่ช้า ภาพก็จะสว่างนะครับ แล้วก็ถ้า Speed Shutter เร็วนี่ภาพก็จะมืด Speed Shutter ที่เร็วก็คือสามารถหยุดการเคลื่อนไหวได้ ส่วน Speed Shutter ที่ช้า นะครับ จะทำให้ภาพเบลอครับเรามาดูหลักการทำงานของ Speed Shutter กันนะครับ ซึ่งตัว Speed Shutter ตัวนี้นะครับ หลักการทำงานก็คือว่า ถ้าเกิดว่า speed ต่ำ ภาพจะสว่างแต่ภาพจะเบลอนะครับ ถ้า speed สูงภาพจะมืด แต่ภาพก็จะ สามารถที่จะหยุดนิ่งได้ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง อันนี้ speed ที่ 4 เป็นไงครับ ภาพก็ชัดขึ้น แล้วถ้าเกิดว่าเราเพิ่มค่า speed ขึ้นไปเป็น 13 นะครับ คือสูงขึ้น ภาพก็จะค่อนข้างที่จะมืดลงเรื่อยๆนะครับ เพิ่มไปเป็น 4 เป็นสูงขึ้นนะครับ สูงขึ้น ไม่มีแล้วครับ มองเริ่มไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เนี่ยครับ ถ้าเราเพิ่ม ลดค่า speed ลงมา จากที่มองไม่เห็นก็จะเริ่มเห็นมานิดหน่อย ครับ นี่คือการทำงานของ speed shutter ครับ ครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของค่า F นะครับ ก็คือค่าของ รูรับแสงครับ จะแปรผกผันกับค่าของตัว Speed Shutter ตัวนี้นะครับ ก็คือว่าถ้าค่ารูรับแสงที่ยิ่งต่ำ ตัวเลขน้อยๆนะครับ แสงก็จะเข้าได้มาก แต่ถ้าเกิดว่าค่ารูรับแสงที่สูงขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี้แสงก็จะเข้าได้น้อยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับจะมีผลในการถ่ายภาพก็คือว่า หากเราถ่ายภาพแล้วภาพยังมืดนะครับ เรายังใช้ค่า f ที่สูงอยู่เราก็จะเลื่อนลงมาให้มันต่ำลง ซึ่งจะทำให้ภาพสว่างขึ้นครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราถ่ายภาพแล้วภาพมันโอเวอร์เกินไป แล้วก็เลื่อน รูรับแสงเพิ่มตัวเลขขึ้นไป เพื่อที่จะให้แสงมันไม่โอเวอร์ครับ ต่อไปเรามาดูการทำงานของค่า f นะครับ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าค่า f ถ้าต่ำแสงก็จะมาก ถ้าสูง แสงก็จะน้อยนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะสามารถที่จะใช้การควบคุมกล้องโดยที่ว่าเราจะ ตั้ง speed shutter ไว้จุดเดิม แต่ว่าเราจะใช้ค่า f ในการควบคุมนะครับ ซึ่งตรงนี้ลองค่า f ที่ 6 ถ่ายภาพออกมาเป็นไงครับ ภาพ ดูได้นะครับ ต่อไปก็ลองเพิ่มค่า f ขึ้นไปเรื่อยๆ เพิ่มค่า f เรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ ภาพก็จะมืดลง นะครับ ภาพก็จะมืดลงทั้งที่ speed shutter ยังอยู่ที่ 15 เหมือนเดิม แต่ว่าค่าของภาพ มีความแตกต่างกัน ครับทีนี้เรามาดูในส่วนของค่า ISO นะครับ ค่า ISO มีไว้ทำอะไร ก็มีไว้สำหรับในการเพิ่มความสว่างเวลาเราถ่ายภาพตอนกลางคืน หรือว่าในสภาวะที่แสงน้อยนะครับ ซึ่ง เราจะใช้ค่า ISO ในการถ่ายเพื่อเป็นการดันแสงขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับค่า ISO ถ้ายิ่งสูงค่าของแสงก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าค่าของ ISO ต่ำลง แสงก็จะเข้าได้น้อยนะครับ ซึ่งเราดูว่าถ้าเกิดว่าเราถ่ายในพื้นที่ที่มันค่อนข้างที่จะมืดแสงไม่พอ เราก็ควรที่จะดัน ISO ขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ข้อเสียของการดัน ISO ที่สูงๆ จะทำให้เกิด noise ซึ่งเป็นสัญญาณรบกวนทำให้ภาพไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เราถ่ายในสภาวะที่แสงมากนะครับ เราก็อาจจะใช้ ISO อยู่ที่ 200 หรือว่า 100 ก็พอแล้วนะครับ ทีนี้เรามันจะใช้งานค่า ISO นี่ยังไง ก็คือว่าอย่างสมมุติว่าตอนนี้เราต้องการที่จะล็อก Speed Shutter ไว้แล้วก็ค่า F ไว้นะครับ เราจะไม่ไปยุ่งกับ 2 อันเลย แต่เราจะใช้ค่า ISO ในการถ่ายภาพ ซึ่งตอนนี้เราลองใช้ค่า ISO อยู่ที่ 3,200 เดี๋ยวเราลองถ่ายภาพดูครับว่าภาพออกมาจะเป็นยังไง โอเคครับ ภาพชัดเจนนะครับ ทีเนี้ย เราต้องการที่จะ ลดค่า ISO ลง ดูนะครับ ลองสัก 1,000 ครับ ภาพก็จะมืดลงนิดนึง แล้ว ลดค่า ISO ลงต่ำสุดเลยนะครับ เห็นไหมครับ มองแทบไม่เห็นเลยนะครับ นี่คือการทำงานของ ISO ครับ ครับทีนี้เรามาดูหลักการทำงานร่วมกันระหว่างค่า speed shutter นะครับค่า F นะครับแล้วก็ ค่าของตัว ISO ครับ การทำงานยังไง อย่างสมมุติว่าเราต้องการถ่ายภาพที่มีความเร็วสูงๆนะครับค่า speed สูงๆเนี่ยอย่างเช่นภาพรถภาพกีฬาภาพอะไรต่างๆนะครับเราก็จะเพิ่มค่าของ speed shutter ขึ้นมาเพื่อที่จะให้หยุดการเคลื่อนไหวแต่ข้อเสียของการเพิ่มค่า speed ที่สูงก็คือแสงจะเข้าน้อยซึ่งตรงนี้เราจะช่วยได้โดยการที่ ปรับค่า F ให้ต่ำลงเพื่อให้แสงเข้ามากขึ้นนะครับ ซึ่งเราถ้าเกิดว่าเราปรับค่า F แล้วนะครับแสงยังเข้าไม่เพียงพอเราก็จะสามารถที่จะเพิ่มแสงได้โดยการเพิ่ม ISO ขึ้นมาเพื่อให้แสงเพียงพอครับ หลักการจำจะมีง่ายๆนะครับก็คือว่า ถ้าเกิดว่า ค่า speed shutter นะครับที่ต่ำแสงจะเข้ามากถ้าค่า speed shutter สูงแสงจะเข้าน้อยนะครับ ในทางตรงกันข้ามก็คือถ้าเกิดว่าค่า F นะครับค่า F ต่ำแสงเข้ามากค่า F สูงแสงเข้าน้อย ค่า ISO เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่า ISO ถ้า ISO สูงแสงเข้ามาก ISO ต่ำแสงเข้าน้อย ISO สูงจะมีผลกับค่า noise ซึ่งจะเป็นการรบกวนภาพ เป็นไงบ้างครับสำหรับความรู้เรื่องของการถ่ายภาพเบื้องต้นนะครับหวังว่าความรู้ในด้านของการใช้ shutter speed การใช้ค่า F และก็ ISO น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่าน เพื่อที่จะนำไปฝึกหัดในการถ่ายภาพนะครับ ยังไงก็ฝึกฝนกันบ่อยๆเพื่อที่จะให้เกิดความคล่องแคล่วในการถ่ายภาพและก็อย่าลืมฝึกการถ่ายที่นอกกรอบจากที่เราได้เรียนมานะครับ เพื่อเป็นการพัฒนาฝีมือขึ้นไปหากท่านมีข้อสงสัยประการใดก็ ให้คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะครับเพื่อผมจะได้มาทำคลิปแนะนำกันต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ